นี่ มาเวิร์งนี่มันมีร้านหลายร้านเลย อันนี้ก็ ร้านชื่อว่า happy elephant นะครับ คือเอ่ออะไรนะ มีความสุข ช้างมีความสุขนะครับ นี่ แล้วข้างก็จะเป็น เป็น hour เดี๋ยวเราต้องมาลอง ร้าน coffee อันนี้ร้านประมาณร้านอาหารปักใต้ ข้างก็มีมอเตอร์ไซค์เวสป้านะครับ ก็ มาไปลองกันว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ถือว่าอากาศดีมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าซัมเมอร์เมืองไทยเนี่ย อากาศจะดีอย่างนี้นะครับ คราวที่แล้วเราไปเมื่อวานเราไป ราชบุรีมาโอ้อากาศเย็นนะครับ ถือว่าสบายเลย เอออาหารมาแล้วมีอะไรบ้างครับพี่อันนี้อะไรครับพี่
ครับอันนี้จะเป็น หมึกไข่ต้มกะทิครับผม
หมึกไข่ต้มกะทินะฮะ และอันนี้ล่ะครับ
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นยำสาหร่ายทะเลครับที่เป็นสาหร่ายเป็นสาหร่ายทอด
ยำสา
ครับจะเป็นก้านเท่าไม้ขีดแล้วก็จะเป็นข้อๆครับพี่ครับ
อ๋อ อืม และอันเนี้ยครับ
อันนี้จะเป็นไข่เม่นครับพี่
ไข่เม่นเลยเหรอ
อูนิครับพี่แต่วันนี้เป็นของไทยครับ
โอ้ อ๋อ และนี่แหละครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกุ้งผัดกะปิสตอครับ
กุ้งผัดกะปิสตอ โอเค
ใช่ครับและน้ำพริกสีดำๆนี้ก็จะเป็นน้ำพริกพริกไทยสดครับพี่
น้ำพริกพริกไทยสดเหรอ
ใช่ครับพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวจะลองแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยครับ
แล้วเหลืออะไรคะเหลือปู
นี่มาแล้ว
อันนี้ย
อันนี้ปูนิ่มคร
ปูนิ่มคั่วพริกเกัลือครับผม
บ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เยี่ยม
ทานได้เลย
ขอบคุณมากครับ มาเราจะมาชิมนะครับ
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
เราจะมาชิมอ่าสาหร่ายก่อน
พี่ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
ยำสาหร่าย นี่ยำสาหร่ายเออ ชิมโดยไม่มีข้าวก่อนนะ อืม
ก็คือสาหร่าย
มีแบบกะปิด้วย
ก็คือสาหร่ายอันที่หวานที่อยู่กินอะ
มีกะปิด้วย อืม อร่อย อืม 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 แล้วก็เอานี่ หมึกเขาเรียกอะไรนะ นี่เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ละ
ต้มกะทิ
หมึกต้มกะทินะครับอันนี้ อ่ามานี่ ต้องชิมโดยแบบไม่ใส่ข้าวก่อน อืม เฮ้ยใช้ได้หมดเลยครับ นี่ครับห้องน้ำที่สะอาดมากเปิดไฟแป๊บสะอาดมาก เออเขาบอกว่าสะอาดจริงๆครับที่เราเคยไปมาไม่เคยไปถ่ายที่ไหนต้องมาถ่ายที่นี่ครับโอ้โหแค่พื้นก็สะอาดแล้วนะครับ แนะนำนะครับมาเลยเลยครับเมื่อกี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่พาไปดูห้องน้ำแต่ ต้องอธิบายอย่างหนึ่งว่าผม แล้วก็ไอ้ขันที่อยู่ในวงกันสองคนเนี่ยนะครับเป็นประเภทที่ว่า ถ้ากินแล้วก็ต้อง ทำธุระในห้องน้ำเลยก็อันหนึ่งที่เราไปไหนก็เหอะห้องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ โอ้แต่นี้ต้องชมเชยมากเลยร้าน Happy Elephant นะครับห้องน้ำสะอาดมากเลยครับ ผมไปใช้บริการมาแล้วครับ Peace เอามาชิมได้แล้วนะครับ นี่มาแล้ว อืม อืม ฟาวถ้าใครอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ Love it ใครอยู่แถวนี้ก็มานะครับ Peace มามาอีก feel หนึ่งนะเนี่ย มาอยู่ที่งานแถลงข่าว Wanna Be นะครับ นี่
โอเคค่ะรบกวนนิดนึงนะคะพอดีว่าท่านผู้บริหารเราน่าจะถูกบังอาจจะรบกวนนักแสดงนะคะอยู่
มาอยู่กับพระเอก พระเอก พระเอกนี่พระเอกพระเอก Wanna Be
ไม่มีใครสักคนจริงใจ กับฉัน สิ่งที่มึงต้องการกูจะเล่าให้
ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอาจจะแทนใจของพวกคุณได้แน่นอนผมการันตี
It's time to ride, it's time to fight, it's time to work that. It's time to work, it's time to pack. Yeah, about that. Get the dollar, dollar bill in my backpack. You know that. ทำทุกอย่างเพื่อจะเอามาแทน From nine to five ตอนนี้กูทำในสิ่งที่กูอยากทำ กูไม่เคยอายในสิ่งที่กูเคยเป็นมึงต้องจดจำขายยงขายยาเคยทำมาแล้ว Just for the run run S D Thai T now we having fun. มึงต้องมีความเชื่อ มึงต้องมีความฝัน มึงต้องมีความรักในสิ่งที่มึงทำ มึงต้องไม่กลัว ต้องไม่กลัวตายลุยมันเข้าไปเอามันให้ตาย Not for the แบงค์พันเพื่อความสำเร็จ นั่นแหละนั่นแหละคือความสำคัญ มึงต้องมีตัวตนของตัวเองจำไว้นี่คือบทสรุปของ
สวัสดีครับไนท์
ว่าไงครับผมสวัสดีครับ
ชอบทรงผมนี้มากเลยไนท์
เดี๋ยวครับ
โอ้ย
ได้พี่มาเยอะนะดูทรงแล้ว
เดี๋ยวเพลงเราใกล้ใกล้ออกแล้วนะใจเย็น
โอเคพี่ผมรอนะ อันนี้อันนี้ปีครึ่งแล้วนะไม่เอานะ
เออเออ โอเค <laughs> มาตอนนี้โควิดหายแล้วไง
ใกล้ทำมีเพลงใหม่แล้วนะ เรียบร้อยครับพี่
เดี๋ยวจะได้มาออกกัน
ปลอดภัย
นะแล้วมีอะไรมีอะไรเอ่อตอนนี้มีอะไรบ้าง
เจอกัน ตอนนี้เดี๋ยวทำอัลบั้มใหม่พี่
โอเค จะรอฟัง
จัดไปสักสามสิบเพลงอะไรเงี้ยปีเนี้ย
โอ้โหสามสิบเพลงเลยอัลบั้มหนึ่ง
ถ้าถ้ามีพี่เดย์ด้วยก็จะดีอะไรเงี้ย
โอเคเลย
แต่ว่าไม่รู้มีจะมีแบบผู้จัดกงผู้จัดการเขาว่าหรือเปล่าใส่เสื้อชมพูอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่ว่าใครนะ
เสื้อชมพูฮะใครวะ
เขาจะว่าหรือเปล่าเอ้ยใครไม่รู้อะ
<laughs> ไม่รู้ อ๋อ นี่เหรอ
โอเคครับไว้เจอกันสวัสดีครับ
โอเค ครับนี่ครับ Nice CNX
นี่ครับ
โอ้อันนี้ทรงผมใหม่เอ้ยแต่งตัวยังไงเนี่ยโคชอบอันนี้มากเลยสร้อย
พี่ชอบมากเลย
สร้อยนี้เท่าไหร่เนี่ย ถามได้ไหม
อย่าเลยพี่อย่าเดี๋ยวผสมภาษีอะไรมานะอันตรายนะอันนี้
โอเคประมาณห้าแสนกว่าบาทนะครับ
โอ้ยตายอย่าพูดเลยขอขออันนี้ขออย่าพูดเลย
เสื้ออะไรครับผม
อันนี้ North Face ครับ
North Face นะครับ Bubble นะครับ
North Face ครับ
นี่โอ้ยอันนี้อะไรครับ
อันนี้ชาแนลครับ
Chanel นะครับ โอ้โหกางเกงอะไร
เกงเอมิลี่เอมิลี่จี
นี
ไมค่คาเมลี่จี
รองเท้าครับ
เท้าแม็กควีนครับ
McQueen นะครับอเล็กซานเดอร์ถุงเท้าแล้วครับ
แม็ก ไม่มีพี่ไม่ <laughs> ลึกไปอันนั้นลึกไป
โอ้ยขอดูแหวนหน่อยขอดูแหวนนะ
แหวนอะไรก็ไม่รู้พี่อันนี้ใส่มา
นี่ครับผม Nice CNX นะครับ
แต่นาฬิกา G-Shock นะครับอ่าดูรุ่นใหม่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยสวยว่ะอันนี้สวยว่ะ
custom นะครับ
เออ อันนี้สวยว่ะ
รักษา G-Shock ไว้มียุคหนึ่งที่มันรุ่งเรืองไง G-Shock
อ่าเออเออเออขอ drip check หน่อยครับ
Yes sir.
นี่แบบแต่งตัวอะไรมาบ้างครับ
อา
แว่นอะไรค่รับเนี่ย
อันนี้เอ่อ Millionaire ครับ
เออ หมวกอะไรครับเนี่ย
ลุยฮะ Supreme ครับ
โอ้ Supreme
ใช่
นะครับ แล้วเสื้ออะไรครับเนี่ยแจ็คเก็ต
อันนี้เป็นของ Sneaker Villa นะครับ
อ๋อ ไอบอลครับ ไอบอล
ใช่ของไอบอลกางเกงด้วยนะครับ
ไอบอลกางเกงด้วยนะ แล้วเสื้อข้างในก็
ใช่ นี่ครับ
Island of the God Records
ครับผม
นี่ครับรองเท้า
ยี่สิบสี่ Pilates นะครับ
Nike โอ้โหชาวเอาชาวเอาหมุนตัวหน่อยครับเพื่อนเฮียไอ้สัส
ข้าแต่พระเจ้าที่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าทรงนำพาเรามาถึงที่นี่ด้วยความปลอดภัย คืนนี้ให้เราเล่นให้เต็มที่ที่สุดโดยไม่มีความกังวลใดทั้งสิ้น และเรากลับบ้านด้วยความปลอดภัยโดยไม่มีเพศภัยอันตรายมากล้ำกายเรา ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน
ยังไงครับ สนุกกันไหมครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ SDthaitay นะครับ ช่องนี้นะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดชอบกดกดไลค์นะครับ แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะครับ We love you man whatever day SDthaitay baby.